ทรัพยากรในการผลิต สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆกันค่ะ เราจะเรียนรู้เรื่องสินค้าในชีวิตประจำวัน น้องๆรู้จักคำว่า สินค้าหรือเปล่า ว่าหมายถึงอะไร พี่จะบอกให้นะคะ คำว่าสินค้า คือ สิ่งของที่ใช้ในการซื้อขายและแลกเปลี่ยน เช่น ดินสอ ปากกา เสื้อผ้า เป็นต้น วันนี้เราจะมาเรียนรู้สินค้าแต่ละอัน ที่เราได้ซื้อใช้กันนั้น มันมีที่มาอย่างไรบ้าง เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ พัดไปตลาดกับคุณแม่ เพื่อซื้อของ ระหว่างทางที่เดินกลับบ้าน ก็ได้แวะกินข้าวกลางวันกันที่ร้านข้าว พัดจะกินอะไรดีลูก แม่สั่งผัดผัก ไก่ทอดกระเทียม กับแกงจืดวุ้นเส้นแล้ว เราจะเอาอะไรอีกไหม
ผมสั่งข้าวไข่เจียวเพิ่มได้ไหมครับแม่
ได้สิจ๊ะ เมื่ออาหารทำเสร็จแล้ว พ่อครัวก็ได้มาเสิร์ฟที่โต๊ะ
อาหารน่ากินทั้งนั้นเลยครับแม่
ถ้าอย่างนั้นก็กินเยอะๆนะจ๊ะ จะได้โตไวๆ กินผักเยอะๆด้วยรู้ไหมจ๊ะ
ครับแม่ อ้อ วันนี้ครูเล่าเรื่องสินค้าว่ามันมาจากไหน ผมเลยสงสัยครับ แม่ครับ กว่าจะเป็นข้าวไข่เจียวได้ต้องใช้อะไรบ้างครับ
กว่าจะเป็นข้าวไข่เจียวได้ ก็ต้องใช้สิ่งต่างๆเยอะเลยนะลูก ลูกลองตอบแม่สิว่า ข้าวไข่เจียวมีอะไรบ้าง
ก็มีไข่เจียว ข้าว แล้วก็เตาแก๊สครับ
แล้วเราต้องใช้อะไรบ้าง เพื่อที่จะทำให้ได้ไข่เจียวออกมาจ๊ะ
ก็ต้องมีไข่ไก่ ข้าว น้ำมัน แล้วก็เอ่อเตาแก๊สด้วยใช่ไหมครับ
ใช่จ้าแต่ว่ามีมากกว่านั้นอีกนะ เพราะว่ากว่าที่เราจะได้ไข่ไก่มา เราก็ต้องเลี้ยงไก่นั้นจนสมบูรณ์ จนสามารถออกไข่ได้ ต้องมีโรงเลี้ยงไก่ ต้องมีคนให้อาหารให้ไก่กิน ส่วนข้าวกว่าที่เราจะปลูกเป็นข้าวได้นั้น เราต้องมีที่นา มีคนทำนา มีการให้ปุ๋ย ให้น้ำ นี่ยังไม่รวมที่มาของแก๊ส ที่เราเอาไว้ใช้หุงข้าวทอดไข่เจียวอีกนะจ๊ะ ใช่แล้วจ้า ลูกก็ต้องกินให้หมดด้วยนะจ๊ะ จะได้ใช้อย่างคุ้มค่า
น้องๆ คะ อย่างที่คุณแม่ของพัดได้บอกไปแล้วนะคะ ว่ากว่าที่เราจะได้ข้าวไข่เจียวสักหนึ่งจาน เราจะต้องเลี้ยงไก่จนโตจนสามารถออกไข่ได้ มีการให้อาหาร ต้องดูแลไก่ ต้องมีสถานที่เลี้ยงไก่ ส่วนข้าวที่เรานำมากินกันนั้น กว่าที่จะโตจนมีเมล็ดข้าว เราก็ต้องมีที่นา มีเมล็ดข้าวเปลือก มีการให้น้ำ ใส่ปุ๋ย มีการใช้แรงงานคน และเครื่องจักรในการเก็บเกี่ยวผลผลิตและมีโรงสีข้าว ส่วนน้ำมันและแก๊สหุงต้ม กว่าที่เราจะได้มาก็ต้องใช้เงิน ที่ดินในการตั้งโรงงาน ใช้แรงงานมาเป็นคนช่วยผลิต และก็ต้องมีเจ้าของเป็นคนที่มาดำเนินการให้เกิดสินค้าขึ้นค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแม่จะลองถามดูดีกว่านะว่า กว่าจะได้ดินสอต้องใช้อะไรบ้างเอ่ย
ขอผมคิดก่อนนะครับแม่
ลูกลองคิดคำตอบแบบที่แม่บอกไปนะ
ครับแม่ คุณครูเคยสอนผมว่าดินสอทำมาจากต้นไม้ ก็ต้องมีสวนที่เอาไว้ปลูกต้นไม้ใช่ไหมครับ
เก่งมากเลยจ้ะลูก ยังไม่หมดนะ เราต้องมีโรงงานทำดินสอ มีคนงาน มีเครื่องจักรอันใหญ่ๆ พอผลิตได้แล้ว ก็ต้องมีคนเอาไปขายด้วยจ้า
กว่าผมจะได้ใช้ดินสอต้องใช้เวลานานเลยนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆเข้าใจเหมือนพัดกันหรือเปล่าคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาช่วยกันคิดนะคะ ว่าการที่เราจะผลิตกระดาษขึ้นมา เราจะต้องใช้อะไรบ้างคะ บอกใบ้ให้นิดนึงนะคะ ว่ากระดาษก็ทำมาจากต้นไม้เหมือนกับดินสอเลยค่ะ
น้องๆ คะ เรามาดูที่มาของกระดาษที่เราใช้กันค่ะ เราต้องมีที่ดินมาสร้างโรงงาน มีคนงานมาทำการผลิต มีเงินทุนมาเป็นค่าจ้าง และการซื้ออุปกรณ์ และที่สำคัญก็ต้องมีเจ้าของมาเป็นผู้ผลิตสินค้าและบริการค่ะ น้องๆ เห็นไหมคะ ว่าการที่เราจะได้ใช้สิ่งของอาหาร เสื้อผ้า ที่น้องๆ ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ แต่ละประเภทใช้ทรัพยากรในการผลิตเช่นต้นไม้ สัตว์ ดิน แหล่งน้ำเป็นต้น ยังมีแรงงานและสถานที่เป็นส่วนช่วยเพื่อมาผลิตเป็นสินค้านั่นเองค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ได้เวลามาตรวจคำตอบกันแล้วครับน้องๆ ข้อหนึ่ง สิ่งสำคัญที่จะนำมาใช้ในการผลิตสินค้ามีอะไรบ้าง คำตอบก็คือ ที่ดิน แรงงาน ทุน แล้วก็ผู้ประกอบการนะครับ
ข้อสอง ผู้ประกอบการมีความสำคัญอย่างไร มีความสำคัญคือผู้ที่นำทรัพยากรมาใช้ในการผลิตสินค้า ข้อสาม ลุงแช่มมีคนงานในสวน ยี่สิบ คน คนงานในสวนหมายถึงข้อใด คนงานในสวนหมายถึงแรงงานของลุงแช่มนะคะ ส่วนลุงแช่มก็เป็นผู้ประกอบการนั่นเองค่ะ ข้อสี่ พื้นที่เพื่อใช้ปลูกมะเขือเทศพันธุ์ใหม่ หมายถึงข้อใด พื้นที่ก็คือที่ดินนั่นเองค่ะน้องๆ
การที่เรามีความต้องการสินค้าต่างๆเพิ่มขึ้นทุกวัน ก็ทำให้ต้องมีการผลิตสินค้าต่างๆออกมาอยู่เสมอนะคะ ทำให้ต้องใช้ทรัพยากรที่มากขึ้น ทำให้เกิดการสิ้นเปลืองทรัพยากรอย่างมาก ฉะนั้นแล้วผู้ผลิตจึงควรที่จะผลิต โดยใช้ทรัพยากรเหล่านั้นให้น้อยที่สุด แต่ก่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เพื่อจะได้กระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยลงค่ะ ส่วนเราในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภค เราก็ต้องใช้สินค้าให้คุ้มค่า และใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะน้องๆ